อัสสลามุอะลัยกุม สวัสดีทุกคน นี่ก็ต้นไม้ใหญ่ที่ยี่งอ อายุก็น่าจะ100 กว่าปีได้แล้ว มันก็ใจหายทุกทีนะที่เห็นต้นไม้ใหญ่ๆ ที่มีอยู่ก่อน การไฟฟ้า แต่ก็นะชีวิต ประจำวันของเราเราก็ต้องใช้ไฟฟ้าเหมือนกันเราก็เข้าใจไฟฟ้า แต่ก็ทำใจไม่ได้สักทีนะถ้าจะตัดต้นไม้ทิ้งนะ ผมลืมตามาก็เห็นต้นเนี้ยมันใหญ่แค่นี้แล้ว แล้วทุกวันนี้มันก็ ใหญ่ประมาณนี้เหมือนกัน แล้วมันจะเหลือแค่ความทรงจำ มันจะไม่มีอีกแล้ว มันใจหายอ่ะ เหมือนกับ เอามีดมากรีดลงกลางใจอ่ะ แต่เราก็เข้าใจอะนะ ถ้าไม่ตัดมันก็ มีผลกระทบกับไฟฟ้า นั่นก็คือชีวิตประจำวันของเราเหมือนกัน แต่ถ้าให้คิดนั้น มันกี่อายุคนแล้ว กี่ศตวรรษแล้ว มันนานมากเลย ถ้าตัดไปมันก็คงน่าเสียดาย แล้วก็นี่ก็อายุ100 ปี ขึ้นเหมือนกัน ที่เหลือไว้ตอนนี้ยังไม่ตัดนะ เขตยี่งอครับ สังเกตดูก็แถวอนามัย กำลังจะเปิดเส้นทางหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ต้นไม้ก็คืออายุ100 ปีขึ้นไป มี 1 2 3 4 เท่าที่นับได้ อายุก็100 กว่าปีทั้งนั้น ก็ความเจริญมันเข้ามาเนาะ เราก็ต้องทำใจ อันนี้ก็ ทางจะเข้ายี่งอ มีต้นไม้ใหญ่อยู่ อีกหนึ่งต้น อายุก็100 กว่า ถ้าตัดไปมันก็น่าเสียดายนะ มันเป็นเอกลักษณ์ของยี่งอ อันนี้ก็ที่ตัดไปแล้วต้นหนึ่ง ยี่งอเหมือนกัน เลยวัดไป เลยมาก็จะเจอกับ ต้นไม้ที่เขากำลังจะตัดหรือเปล่า ตัดทั้งหมดหรือแค่ครึ่งเดียวหรือยังไงไม่แน่ใจ แต่มันก็น่าใจหาย ก็จะเจอกับถนนสี่เลน ไม่งั้นก็จะเป็นเอกลักษณ์ไปเลย อันนี้ต้นไม้ของชาวบ้านที่อยู่ในยี่งอเหมือนกันอยู่ในตัวเมืองเลย เขาก็ยังไม่ได้ตัด อายุก็น่าจะ100 กว่าปี อันนี้ก็ ถ่ายมาที่ตัดไปแล้ว ต้นอะไรไม่แน่ใจ ตะเคียงหรือว่าอะไรไม่แน่ใจ แต่ต้นมันใหญ่มาก สังเกตดูได้ว่ามันใหญ่มาก ตัดไปแล้วนะครับ น่าเสียดายมาก อันนี้ก็แก้ไขอะไรไม่ได้แล้วเพราะตัดไปแล้ว แต่ก็อย่างที่บอกแหละครับ มันกระทบกับการไฟฟ้า แล้วก็การไฟฟ้าเนี่ยเราต้องใช้ชีวิตประจำวันกับไฟฟ้าอยู่เหมือนเดิมอะเนาะเราก็ทำใจได้ แต่มันก็น่าปวดใจที่ต้นไม้ใหญ่ต้อง ตัดลงไป ผมก็ใจไม่ถึงพอที่จะดูถึงจบอะนะ ว่าเขาตัดไปแค่ไหน หรือเขาเก็บไว้แค่ไหนหรือตัดทั้งหมด ผมไม่กล้าดูขอบคุณและฝากติดตาม